สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบ่าวเอออนนะครับ วันนี้ เอ้ย เบิ่งรถเกรดเดอร์ครับ 140G ครับ FC มาเยี่ยมป๋าเหลาครับ ขับรถเกรดมาเลยครับ โอ้ ใจรักมากครับ ไม่รู้ว่า โอ้ มันใหญ่อีหลีวะรุ่นนี้ไหม โอ้ นี่ ป๊าด ผ่านไหม ใบมีดขาวจั๊วเลยพี่เอ้ย เจสิมีวาสนาได้ขับนำเขานี่ ป๊าด แคท 140G นะครับ คันนี้ เขามาทำอะไร ผมก็งงเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเป็น FC ป๋าเหลาครับ นี่ครับ มาเยี่ยมถึงอู่เลยนะครับนี่ FC มาเยือนไม่สะเทือนได้ไง โอ้ สงสัยอยากขึ้น 12 ล้อหรือเปล่าครับนี่ เดี๋ยวจัดให้นะ ไม่ มันได้ขึ้นวิดบ่นี่ มันขึ้นวิดบ่วะ คือยาวเลย นี่ครับ โอ้ กำลังโสเหล่กันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ว้า สุดยอดครับ สุดยอด เบิ่งครับ โอ้ นี่ ตา สุดยอดครับ โอ้ ผมชอบมากครับ หลักคอนโทรลนี่ชอบมากเลย โอ้ ยางเท่ปะ เอา ฮูมันคือหลายแท้ แอร์มันเย็นอยู่บ่ มีแอร์นะครับนี่ ไม่ธรรมดานะ ว้า ผมก็อยากได้เนี่ย ฮ้องให้พ่อสิซื้อให้บ่นอ นี่ครับแพรโดนครับ สุดจัดครับ ประหลัดบอก อิหยังมันเนี่ยนี่ โอ้สวยงามครับ สวยงามจริงๆ ดูระบบมันครับ สะอาดครับ พวงมาลัยแบบนี้แหม ไม่ต้องหมุนหลายรอบของป๋าเหลาเหรอเอ้ยทรยศอยู่เรื่อยครับ แล่นไปนำทางนี่กันพ่อโค้งนี่ต้องทำใจเลยครับเนี่ย ใจห่อนมาเลยได้ขั้นนั้น ไม่ธรรมดาครับ เอา ยาวไปครับวันนี้ป้าดเจ้าก็ว่าไปซิ่งเนี่ย โอ้โก้ขนาดวะ นี่ครับอยู่กับ แคท 140G วะ อะ จวดครับวันนี้จวด โอ้มันวิ่งเร็วเลยเนาะ โว้ โอ้มันแรงเลยเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปมิกถนนครับมิกถนนวันนี้
นี่ตรงนี้ว่าเครื่องเสียงที่สับเปลือฉลองกัน
ว้า โอ้ ผมก็ตั้งแต่เกิดมาครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับเพิ่งได้นั่งครับ พี่น้องเอ้ย มันเป็นไอ้ซี่บ่ 140G สุดจัดจริงๆครับ อู้ ปาด
ใน20 ตันนั่นแหละ
บดเธอเดียวหายไปเลยวะ
20 ตัน
นะ
รถ20 ตัน 20 ตัน
อู้ รู้จัดครับ โอ้นี่ครับ
ช้า
อ๋อ โอ้เขาเกลียดอย่างนี้เลยบ่
เช็ดไปเช็ดมาปรับให้มันเสมอนะ
อ๋อ นี่ครับ ว้านี่เกรดแล้วนะครับนี่ บึ้งบึ้งบึ้ง ปาด อีพอยแม่ ไปกำลังเคยเห็น สุดจัดครับ
เราแค่ไล่ไปไล่มา
อ๋อ ให้มันเสมอบ่ นี่ครับ ดูมือเขานะครับ กลับตรงไหน กลับตรงนี้น่ะ ไม่มันกลับได้อยู่บ่ โอ้ มันคือที่เลี้ยวง่ายเลย โอ้ สุดจัดครับปาด โอ้เขาขับอย่างนี้ครับ โอ้ เขามีรถแต่รถเก่าๆเนาะมาเจอรถใหม่ๆจริงๆกันสุดจัดครับบอกเลย มาเด้อมาเด้อ บ่มาไปเด้อมัน ปัดตู
ดูแค่เช็ดไปเช็ดมาตรงไหนเปียกมากแล้วก็จิกขึ้นมาคลุกกับมันอันแห้งตีกลับไปคืนก็อยู่ตรงนั้นก็มันเป็นปูนอยู่แล้วนะ
อ๋อ นี่
แค่ย้ายแต่เข็มอย่างนี้นะ
โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ
คือว่าเป็น
ประสบการณ์จริงครับ ใครยูนมีแอร์เนาะ
โอ้โหนั่นเอเชีย
โอ้
เคลิงยุดชน ต้นไม้เต็มต่อตัวนี้แม่ง
ไป วิ่งต่อครับมา ให้คอยเบิ่งไกลๆนะ อันนี้เราเกียร์อะไรนี่พี่ เกียร์สองโอ้นี่ครับ
สามได้
โอ้เกียร์สามเลยนะ โอ้
มันไม่ได้เน้น
ยอดเนี่ย โอ้ เกียร์สามเลยครับ
มันเป็นเชฟเฉยๆถ้ารื้อมิกเนี่ยไปไม่ไหวหรอก
นะมันหนักกว่า
เชฟอย่างนี้เกียร์สาม
ดูสิ ดู นี่ครับ โอ้ถ้าเป็นรถผมนะ FC นะควันท่วมแล้วบ้านนี้ โอ้สุดจัดครับ โอ้ รถบดมาแล่นน้ำดากเขาเลยตัวนั้น
ต้องดูด้วย
นะ
เวลาจะถอยคืน
เหยียบรถบดแบน
เคยชนกันอยู่บางทีไม่ได้มอง
นะ โอ้
เส้นสีสุกเกือบเหยียบพระเนาะ
นะ
พระขี่ซา
เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้ว สีสุกกำลังเชฟนี่แหละ พระขี่ซาเล้งตามมาเราก็ ใส่เกียร์ถอยปุ๊บมองไปเรื่องกระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ เกือบเยี่ยวซวยเลย ช้านะ
นะ
ช้าด้วย
อ๋อ
ปกติปืดบาทปืดบาท
นะ อ๋อ ขนาดนี้เขาว่าช้าครับโอ้รถผมนี่สโลว์ครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ
เรียนสูงปุ๊บ สูงปุ๊บแล้วก็
อ๋อ
กดลงเลี้ยงวัสดุไปนั่นน่ะใช่ไหม มันสูงแล้วเราก็
อ๋อ
เท ไล่ออกคืน
โอ้ดูการเลี้ยง control เอาครับ มือเร็วมากครับ พวงมาลัยเขามันนิ่งดีเว้ย
แล้วสักนี่ละ
นะ โอ้ เสร็จแล้วครับ ป้า
อันนี้เราก็ค่อยเก็บ
นะ โอ้สุดจัดครับสุดจัดบอกเลยครับ ป้าดมันคือเลี้ยวได้หลายแท้
เหยียบเยอะแล้วพวกนี้ ไม่รู้เขาทำเหยียบ
สุดจัดครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไออ่อนด้วยเด้อ กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ